เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้นทีวีเจ็ดเพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเครดิตเยอะ รีวิวเยอะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแท้มียอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับ R L L Wildrift นะครับผมก็เป็นแชมเปี้ยนใหม่นะครับผมนะก็จริงๆมันก็มาได้ สองสามวันแล้วแหละนะครับผมนะแต่ว่าผมก็ก็เลยนะไม่ได้เล่นนะครับผมนะคือผมไม่ได้แบบชำนาญขนาดนั้นหรือว่าไม่เคยเล่นบน พี ซี มาก่อนผมก็ต้องขอเวลาฝึก หรือว่าขอเวลาอะไรอย่างนี้ก่อนนะฮะซึ่งผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไปดูใน YouTube นะว่าตัวมันทำอะไรได้บ้างคือผมจะเล่นแบบจากประสบการณ์ผมเองเลยนะฮะถ้าผม combo ผิดผมอธิบายอะไรตรงไหนผิดผมก็ต้องขออภัยนะฮะซึ่ง สไตล์ผมผมไม่เคยอ่าน skill นะครับผมนะฮะว่า skill เป็นมายังไงด้วยนะครับผมนะว่ามันทำอะไรได้บ้างผมจะเน้นความเข้าใจด้วย skill ของตัวเองอ่าอ่าบวกอ่ะบวกอ่ะ อืม เอ่อตัวนี้นะครับเท่าที่ผมไปเล่นมานะฮะมันจะได้เปรียบพวก fighter tank นะครับผมนะฮะมันจะ เขาเรียกว่าอะไรตัว damage ไม่เยอะเออประมาณนี้นะครับผมนะมันจะชนะเกือบทุกตัวเลยตัวสำหรับตัว damage ไม่เยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเจอพวกเอ่อยาสุโอะอากาลิอากาลิเนี่ยไม่รู้ว่าผมอะไรก็ตัวอะไรก็ตามที่มันตัว burst damage อะคือตัวตัว Darius มันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับผมนะฮะ อะไร อะไรเฮ้ยมันเอาวะ เอาอะนี่ไงติดเผาเลือดเออไม่ได้เผาเลือดเลือดตกยางออกบอกเลยนี่ไงติดเผาไปอีก ก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill นะครับตามที่ผมเข้าใจนะฮะ ย้ำนะครับผมนะคือเออเขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้มันก็มานานแล้วแหละนะครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็น่าจะไปดูช่องอื่นหรือว่าความรู้ skill ช่องอื่นมาแล้วแต่ผมก็จะมาอธิบายแบบตามที่ผมเข้าใจอีกทีนะครับผมนะฮะเอออย่างที่ผมได้เกริ่นไปต้นคลิป skill หนึ่งนะครับผมนะก็เป็นการปาดระยะระยะรอบตัวนะครับก็น่าจะรู้นะครับผมนะคือถ้าอยู่เขาเรียกว่าวงนอกนะครับผมนะหรือว่าตรงขวานเนี่ยคือมันจะทำ damage ได้เยอะสุดแล้วก็จะติดสถานะเลือดลดด้วยนะครับผมนะหรือเลือดตกนั่นเองนะเลือดไหลเออขอเรียกเลือดไหลก็แล้วกันเนาะ โอเค skill สองนะฮะก็จะเป็นการตีระยะประชิดแล้วก็ลด ความเร็วในการโจมตีนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะฮะแล้วก็ เอ้ย อะไร ครบห้า stack นี่ไง ulti อืมโคตรแรงบอกเลยอืมสวย passive นะฮะก็เป็นการแบบเก็บ stack ให้ครบห้าอันนะครับผมนะฮะคือมันจะเลือดไหลแรงขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับผมนะฮะ เออยิ่งยิ่ง stack ครบก็จะเลือดเลือดไหลเร็วขึ้นนะฮะถ้าผมเข้าใจนะแล้วก็ ulti มันก็จะ เขาเรียกว่าแรงขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะถ้าเก็บ stack ไม่ครบ ulti ไปเลยมัน ulti จะค่อนข้างที่จะเบานะฮะ แล้วที่ peak ที่สุดนะครับผมนะนั่นคือ ulti เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ปิดฉากหรือว่าใช้ลัดคนอื่นนะครับผมนะมันจะไม่มี cooldown เลยนะครับผมนะสำหรับ ตัว Darius นะครับผมนะซึ่งมันก็ใครสำหรับใครที่แบบ คำนวณ damage ดีๆอ่ะผมว่ามันจะเป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งเลยนะฮะ เฮ้ยลงมาทำเพี้ยอะไรข้างบนสองตัวเนี่ยโหล สำหรับ skill สามก็กระชากนะครับผมนะฮะแล้วก็น่าจะลดเกราะด้วยมั้งไม่รู้อ่ะผมไม่รู้นะฮะ <laughs> ไปช่องไปช่องที่รีวิวได้เฮี้ยที่สุดแล้วมั้ง <laughs> โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลย เฮ้ยไอ้เฮียต้องอยู่ทำไม บนสองตัวเนี่ยเอ๊ะ top lane สองตัวเนี่ย นี่ slow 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 หนักมากครับ skill สองเฮ้ยของกูอืมเฮ้ย เขาปัดโอ้โหไอ้เฮียมัน blink ออกงั้นดูดเลือดได้แล้วเพื่อน กูเลือด low ไปช่วยไม่ได้ ถอยถอย อ้าวไม่ถอยวะ อ้าวชิบหายแล้วยีมานี่ไงไม่ถอย เรียบร้อย ยกเออสวยแล้วกูก็ดึง skill หนึ่งฟาบเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ kill เฮ้ยว่าไงไอ้อ้วนดึง เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตีวอร์ดเฉยเลยอะไรวะ โอ้ไม่เป็นไร skill สอง cooldown ไวอยู่อุ้ยไปไหนแฟต ulti โอ้โหโคตรแรง นี่ครับผม แต่ถ้าใช้ปิดฉากมันจะรู้เออเขาเรียกรี skill ทันทีเลยนะครับผมนะฮะ warp แม่งตัวนี้แหละ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นอากาลิอ้อมผมแล้วเฮ้ยโว้ เฮ้ยเฮียรอดเฉย โอ้โห ย้ำนะครับผมนะฮะก็ถ้าจะใช้ ulti ผมแนะนำให้เก็บ stack ให้ครบนะครับผมนะมันจะแรงกว่ามากๆเลยนะฮะถ้าเก็บ stack ไม่ครบมันจะแบบเบาโคตรเลย เออ อุ๊ย อ้าวอ้าวนี่ไงกระชาก กระชากลากถูไปไหน นี่ไงเนิร์ด นี่ไง เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลนี่เลือดไหลเรียบร้อยบวกกับเผาด้วยฮะ ไหลสองเท่าไง <laughs> เฮ้ยอะไรของมันวะ อุ้ย ปับ สองสามสี่เฮ้ยไอ้เชี่ยมันกระเด็น ห้าอันติเอ้าโอ้ไม่ทัน โอ้ กำลังกระโดดเลยแม่งตายกลางอากาศกู คือผมไม่ได้กลับบ้านมาซื้อของฮะแล้วมันก็ตายเรื่อยๆแล้วมันก็มีของนำมาเขาเรียกว่าของนำ ของนำก็เฮียแล้วไอ้เฮียของชิ้นเดียวไอ้สัสเลยกู ไปไหนไม่หลบด้วยกูมึงทำกูหน้าแตกไอ้สัตว์ เออ ตีอุ้ยไอ้เฮียมันแรงจังวะ ตีไง เนี่ยปะอย่างที่ผมอย่างที่เห็นเลือดไหลเออสวย โอเคอย่างน้อยก็เลือดตกตายครับผมนะผมวิ่งไปกดอีกไนอีก อย่างอย่างที่เห็นเมื่อกี้ฮะเขาเรียกว่าอะไรมันมันเก็บ stack ไม่ครบอ่ะคือแบบ damage มันหายไปเยอะมากสำหรับ ulti เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใช้ให้ดูเลยว่า ใช้ตอนลัดคนอื่นหรือว่าใช้ตอนปิดฉากเนี่ยมันจะรี cooldown ยังไงฮะคือแบบ โกงผมบอกเลย ต้องคำนวณ damage ดีๆด้วย เฮ้ยเยซูโอ ดึงเอาเชี่ยดึงไม่โดนหรอ นี่ไงตาย โอ้โห เห็นป่ะเมื่อกี้ ulti ไม่เข้าเลย โอ้ผมไม่รู้ทำอะไรแล้วผมกด ulti เลยก็แล้วกันนะ อะไรอะไร ulti ของม้าอุ้ย เฮ้ย เอา เอามาอย่างงี้ นี่ไง อุ้ยสวย support โดดล้านนี่ไงแล้วก็โดดอีกรอบเป็นไงเป็นไง โอ้โห นี่ครับผมนะฮะถ้าใช้ตอนปิดฉากมันจะแบบรี cooldown ทันทีครับผม ผมกระโดด ulti สองรอบเลยเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรอะไรมันจะโบกอีกเหรออืมก็รู้จะเอา เฮ้ยชิบหายละไอ้เหี้ยมันมา เร็วรีบรีบชิบหายยีมันก็มา สวยเพื่อนเราได้ เออ โอ้โห เมื่อกี้ผมน่าจะกด ulti ไม่ทันนะ เออคือโดนเผาตาย เอาดิเอาดิ เนี่ยกระโดด ulti เอ้าเฮียมันโดดอะไรไม่มันโดดวะ เฮ้ยถอยดีกว่าเฮ้ย โอ้โหเฮียแม่งมันบิงกลับมาอีก เออสวย สิบคิวแล้วตอนนี้ โดดเออเป็น true damage ด้วยฮะผมลืมบอกน่าจะใช่นะเมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขสีขาว แล้วก็โดดอืมเออนี่ครับผมกาจวารัสไง โอ้โห ทำไปเล่นไปฮะแล้ว cooldown ด้วย คือผมอยากจะเห็นแบบช็อตมันไหลสี่ตัวสี่ห้าตัวกระโดดตึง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 เงี้ยใครทำได้บ้างปะวะ <laughs> โอ้โห คือแบบน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าดูมันคล้ายๆอารมณ์ Butterfly เลยใช่ไหม Butterfly ใน ROV อะ แต่ว่า damage Butterfly มันแรงกว่าฮะ แต่ Butterfly นี่เขาเรียกว่านะไม่จำเป็นต้องฆ่าเองมัน skill มันก็รี cooldown ฮะ เฮ้ย กระชากอืมกระชากลักถูมาดิ แกเองก็เลือดไหล ได้หรือเปล่า ตีบ้านนะผม เฮ้ยอากาลิลงเพื่อน กระชากมาสองตัว ปั่นไปทีนึงอติอืมเฮ้ยโอ้โหตายกูไม่น่าแห้วเลย โอ้ ไม่เป็นไรได้อากาลิอยู่แต่เสีย shutdown คุ้มปะวะชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีเนี่ย ผมออกเป็นอันนี้ก็แล้วกันฮะ ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่เน้นวิ่งสักหน่อยฮะตัวนี้คือ ผมมองว่ามันเล่นยากนะ หรือเปล่าวะความคิดผมอะคือมันเจอตัวแบบ damage จัดๆหรือต้นเกมพวก top อย่างเงี้ยไอ้ที่เล่นไม่ได้เลยนะ แล้วคือตัวมันแบบทำ damage ก็ช้านะครับผมนะทำ damage ช้ากว่าจะเก็บ stack ครบห้ารอบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเจอตัว burst ทีเดียวเราก็ตายแล้วนะครับผมนะแล้วก็ เอ่อความเร็วในการเคลื่อนที่หรือการเดินเอ่อ มันค่อนข้างที่ช้านะครับผมนะแต่เอาจริงๆมันทดแทนด้วยการออกของก็ได้แหละ การออกของถ้าเราออกของมันก็ บางอีกอะเออถ้าเราเน้นออกของแบบ แบบเร็วจ๋าๆเลย แต่ของวิ่งไวก็มีแค่อันนี้ครับผมหรือเปล่าที่ผมกำลังออกเนี่ย เฮ้ยของชิ้นสุดท้ายมาแล้วอยากได้ของเต็มก่อน เฮ้ย วิ่งไปทันปะเนี่ยเพื่อนจบแน่เลยกู เฮ้ยไม่นะ เพื่อนอย่าเพิ่งจบ กูขอไปยืนเท่ๆก่อน เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนเราดึง โอ้เซราฟีนไอ ulti ว่าวด้วย เอาแล้วยีตีบ้านแล้ว อ่าเรียบร้อยเคียววิ่งไปไม่ถึงกูไม่ได้พับกลับเลย <laughs> โอ้โหโอเคนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมนะก็ใครเป็น main อ่า Darius ก็สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมนะฮะ